สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ Shin Zero นะครับใน Rider Blox นั่นเอง ซึ่งตัวละครนี้นะครับจะอยู่ในหนังชินคาเมนไรเดอร์นะครับซึ่งเป็นหนังเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีคาเมนไรเดอร์นั่นเองนะครับวิธีการรับตัวละครนี้นะครับอย่างแรกให้ทุกคนตามผมมาได้เลยนะครับ ให้ทุกคนเข้ามากดคุยเพื่อรับ quest ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ quest ที่เราได้รับมานะครับก็คือเราจะต้องลง boss run นั่นเอง ซึ่งวิธีการลง boss run นะครับอย่างแรกให้เรากดมาตรงรูปนี้ก่อนนะครับ เมื่อกดแล้วมันจะพาเราว่ามาอีกที่หนึ่งนะครับ ให้เรากดเลือกที่คริสต์มาสตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องสู้บอสให้ครบ3 phase นะครับ เมื่อเราทำ quest เสร็จแล้วให้เรากดคุยกับจุดที่เรารับ quest จุดเดิมได้เลยนะครับ เมื่อเราส่ง quest เสร็จแล้วนะครับ ของที่เราต้องมีก็คือ Arctic Present นั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถรับได้จากตัวกล่อง Christmas Box 2023 นะครับ ซึ่งผมมีโค้ดที่เมื่อเราใส่แล้วเราจะได้ตัวกล่องนี้มาอยู่นะครับ ก็ให้ทุกคนเขียนตามนี้เลยนะ เมื่อทุกคนได้ Arctic Box เสร็จแล้วให้ทุกคนตามผมมาที่ Snow Area ได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปคุยกับ NPC ได้เลยนะครับ เรียบร้อยได้ละ ตัวชินซิโร่เนี่ยเมื่อเรากด B นะครับ จะเป็นการบินแบบนี้นะครับ ตัวซิโร่นะครับ เมื่อคลิกขวาจะเป็นการโจมตีหนักแบบนี้นะครับ ต่อมาจะเป็น skill นะครับ skill แรก Zero Strike เสีย 12 stamina นะครับ skill R Zero Cyclone เสีย 25 stamina นะครับ skill C Shoe Kick เสีย 33 stamina นะครับ skill สุดท้าย skill V Shoe Wing เสีย 55 stamina นะครับ skill ทั้งหมดของชินซิโร่ก็มีเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยลืมซื้อเสื้อของกลุ่ม Discord กดซื้อกางเกงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเมแล้วครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ